พานใช่ไหม อ่าพญากงกับพญาพานมาสร้าง สร้างสูงเท่านกเขาเหินนะ ฮะรู้จักไหมนกเขาเหิน ฮะ ไม่รู้จักนะ เคยเห็นนกเขามันบินนกเขามันบินบินตรงๆบินตรงจนสุด ตายแล้วก็ตกลงมา เขาเรียกว่านกเขาเหิน แต่ถ้ามันบินเล่นกันมันไม่อย่างนั้นนะ ที่เรียกที่ว่านกเขาเหินเพราะว่า กลางคืนนี่มันจะมีคนไป ไปดักยิงมัน ยิงนกเขาเวลามันนอนนี่ผู้ใหญ่จูมนี่เว้ยนี่จอมหาล่านกในกลางคืนไม่อยู่เลยถือปืนแก๊ปไปแล้ว หาล่านกกลางคืน ถ้ายินเสียงแป๊ะนะนะสักพักแล้วกลับมาแล้วนะ นกเขาเวลามันนอนเวลายิงมันตกใจ ตกใจ บินบินตรงอย่างเดียวเลยตับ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  เงียบ พอเงียบเสียงนะสักพักตกลงมาคือมันตายนะเขาเรียกว่าเสดิร์ดตาย ดิ้นตาย ถึงเรียกว่านกเขาเหิน ตายตอนกำลังหลับอยู่นะมันมัน มันจะรู้สึกยังไงเนาะ คงจะแบบหนีตายหรือ เสดิร์ดตายหนีตายต้องเรียกว่าหนีตาย ไปตายข้างบน อันนี้มันจะสูงขนาดไหนนกเขาเหินไม่มีใครไปวัดแต่ที่นี่ในเรื่องของเรื่องนะ วัดสูงเท่าไหร่ ไม่มีใครวัดก็เลยประมาณเอา สูงเท่านกเขาเหิน เป็นคำคำพูดแบบประมาณ เหมือนกับที่เขาว่าเลททุบาทหนึ่ง เลททุบาทหนึ่ง ไกลขนาดไหน แต่ก็เปรียบเทียบไว้ว่า เท่ากับบุรุษผู้มีกำลังบุรุษผู้มีกำลังบุรุษหนุ่มอายุยี่สิบ สามสิบเนี่ยหนุ่มมีกำลัง ปาก้อนดินไป ปาก้อนดินไปไกลขนาดไหนนั่นแหละหนึ่งหนึ่งเลททุบาทนะว่า นี่คือใช้วิธีคำนวณแบบนี้ หรือถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกว่า ตีฆ้องอันนี้ แต่ตีฆ้องดังไปถึงไหนต้องขีดเส้นไว้เลยว่าที่ของฉันนะเนี่ยนะ นะ หลั่นฆ้องมุ่งไปยืนตรงไหนได้ยินยืนไหนได้ยินอ่ายืนตรงไหนได้ยินถึงไหนก็เขียนไว้อันนี้ของฉันอ่าแบ่งที่กัน แต่ก่อนมันที่มันเยอะนะไปขีดเอาขีดเอาวัดเอาวัดเอา ที่ครอบครองแผ่นดิน ทุกวันนี้ไม่ได้แล้วอืม ทุกวันนี้สมัยใหม่โน่น ใช้ดาวเทียมเรือนวัดตึ๊ดเลยตึ๊ดเลยไม่ผ่านเลย ใช้ดาวเทียมวัดเอา อย่างที่สอง สิบสองขึ้นสิบแรมสิบสองค่ำเดือนสิบสอง ไหว้พระปฐมเจดีย์นะช่วง เป็นช่วงเขาจัดงานพระปฐมเจดีย์ด้วย ประเพณีวัฒนธรรม ดีงามเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาทั้งหมด <coughs> เพราะว่าพวกเราเป็นชาวพุทธ จะทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าเป็นบรมครูเป็นอาจารย์ใหญ่ เป็นศาสดาเป็นผู้นำ นั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำพร่ำสอน ถ้าเราทำตามปฏิบัติตามไม่เดือดร้อน เป็นหลักของ ความจริงที่ชัดเจนเลย คนเราถ้าอยู่ร่วมโลกอันเดียวกันถ้าลองไม่เบียดเบียนกันไม่ ลักขโมยปล้นจี้ฉกชิงวิ่งราวไม่นอกใจกันไม่โกหกไม่ด่าไม่ว่าร้ายกันนี่ ไม่ดื่มสุรายาเสพติดเครื่องดองของเมา เนี่ยพื้นฐานสำคัญพุทธเจ้า พระองค์ว่าพระองค์ประสบผลสำเร็จในชีวิตแต่ละภพแต่ละชาติก็เพราะถือข้อปฏิบัติอย่างนี้ พระองค์จึงทรงแนะนำสอนว่าอยากเป็นอะไรล่ะ อยากเป็นเศรษฐี คฤหบดีเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์นั่นเนี่ยทำตามนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆปรารถนาอธิษฐานเอาเดี๋ยวก็ได้นะ พระองค์ก็ประสบผลสำเร็จมาโดยวิธีนี้ ได้อยากเป็น เทวดาอินพรหมก็ รักษาศีลห้าศีลแปด ศีลอุโบสถเข้าไป แต่อยากอยากรักอยากเป็นพระอรหันต์ก็ประพฤติพรหมจรรย์แค่นั้นแหละ ได้เป็นเลย เส้นทางมีอยู่อย่างนี้ พระองค์ก็ปฏิบัติมาอย่างนี้ และประสบผลสำเร็จ เดี๋ยวเอามาแนะนำพร่ำสอนพวกเราทั้งหลาย ให้ประพฤติตามปฏิบัติตาม วันนี้ถือฤกษ์ ลงเสาเข็มกับแพงนะวันนี้นะ <coughs> ให้ลุงยงกับลุงยาว ดู ช่วยเขาตอกเข็ม กดเข็ม ให้นายดำไปขนกิ่งไม้ไปทิ้งให้หมดนะ ได้ยินไหมนายดำ บักดำนะ ได้ยิน ประกาศแล้วนะถ้าไม่ทำเดี๋ยวกลับมา เล่นงานมานะ เดี๋ยวพอนี้จะฉันเสร็จแล้วจะไปนู่นรังสิตนั่นแหละ ไป สวดมนต์ รับสังฆทานหน่อยที่ตลาดไทย ตั้งใจรับพร <coughs> ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา มิวันชันตุสัมภโร โค วินาศตุมาภวัตวันตรายโย สุขีติ ยุโกภวสาภิม ตุสัมภโร โค วินาศตุมาเตภวัต ตรายโย สุขีเท คายุโกภวสาภิ วิวัชชันตุสัมภโร โค วินาศตุมาภวัตวันตรายโยสุขีเท ยุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุน ปจายโน จัตตารโอธรรม วัน ติอายุวันโน สุขัง พลังอายุโดมลโนทิโร วันโดปฏิภาณโด สุขัสดาตเมทาเวสุขังโสอติงกจติ อายุงดัตวาพลังวันนาสุขันจะปฏิภาณโด นิคายุญญาสวะโหติ ยตายตุปปัญญติติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปมุทธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตภวตุ บมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
กราบพระพร้อมกันนะครับ
อืม ญาติโยมก็ทานข้าวกัน